ว้าว อืม สวัสดีครับพี่น้อง พบพ่อกับอาวหำแหล่เช่นเคย มาได้กินข้าวน้ำกันมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศตำบักหุ่งตำเองนี่ละ อืมตำแล้วเราจังทายพี่น้องเบิ่ง
ฮัลโหล ยัง โอเคโอเค
ว้าว สุดยอดพี่น้อง
คุณไปหาอะไรกัน พ่อ มาแต่แต่
โอ้
อันนั้นหากล้องไปครับอันนั้นก็ได้
มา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  ฮะ พอกินแล้วมั้ยบ่
สิกินสิมาอยู่
โอ้ยมาครับมามาพี่น้องตำบักหุ่ง เที่ยงข้าวปุ้นไก่ไอ้ไข่พอก เก็บหมู
พี่มาออกมังเก้าพี่คุณ
มามามา อืม
หอมมังเก้าอยู่ป่ะ
อืม เสื้อกับผักบุ้งพี่น้อง พาลุน
มามาจับ
หมูหุ้งไหม อืม ข้าวปุ้น อืม โอ้แซ่บเลยข้าวปุ้น ตำเองกินเองเองพอ <laughs> บรรยากาศน้ำเต็มสระ พี่น้อง อืม ขนมจีน ก็เป็นถึงตอนบักนาว ก็มีส่วนเนาะ มีส่วนปะ ผลหน้าจองอะไรมะ โอ้จองอยู่ เนาะ อืม อืม โอ้น้ำเป็นเหล็กไหลนั่นแหละ แซ่บคักตำหู มื้อนี้ที่แรกว่าสิมีแขกมากินข้าวนำพี่น้อง แขกติดภารกิจซ้ำ <laughs> บ่ได้ข้าวเหนียวปานใดมื้อนี้กินข้าวปุ้นละ น้ำมันหยัง
ไข่
อืมมาเอาทำไม
ค่อยไปตัดเอาเดี๋ยวนะ
อืม แซ่บอยู่ไข่เขาก็ได้ บรรยากาศแดด ตอนนี้เที่ยงเฮ็ดเวียกมาพี่น้อง มันอยู่เสาร์อาทิตย์บ่ได้เฮ็ดหยังเลย มีแต่เวียกบ่ได้หยุด เวียกหลาย เจ้าสิลงทงขึ้นท่า ขึ้นลงลงท่า เวียกหลายครับ ส่วนผู้เพิ่นบ่มีเวียกผู้เพิ่นนอนเว้นอยู่บ้าน คือสิสำบาย เนาะพี่น้อง เฮาทุกข์ยากอยู่นำไร่นำนา พาแต่ตู้พาแต่ลูกแต่เต้าแต่เมียเฮ็ดแต่เวียก บ่ได้อยู่บ้านบ่ได้เข้าในเมืองจักเทื่อ บ่มีจักเทื่ออารมณ์ไปเที่ยวหันเที่ยวนี้ เฮ็ดแต่เวียก โอ้ยปวดละ ลางเทื่อส่วนลูกก็บ่อยากมาพี่น้อง ส่วนมาเฮ็ดแต่เวียกล่ะ เด็กน้อยเนาะ เข้าไปในเมืองอยากเข้าแต่เซเว่น ตำหุ่งไหม คืออะไรเขาปุ่นเขาปุ่นอีกหน่อย คือจะชอบ กินข้าวกินแหนมนี่ ตำหุ่ง ยามันเนาะพี่น้องเขาคิดในแง่ดีเนาะพี่น้องเนาะ มีมีมีงานก็มีเงินแหละเป็นบ่พี่น้อง มีเวียกก็มีเงินแหละเขา ไม่งอตีงอมืออยู่บ้าน มีเงินเฮ็ดก็ดีกว่าบ่มีเงินเฮ็ดเนาะพี่น้อง ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ บางจะเฮ็ดเวียกกระท้ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> เฮ็ดป้าเหรอ มันคือการแสดงเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เฮาก็เป็นนักแสดงผู้หนึงเด้ กินข้าวให้พี่น้องเบิ่งนี่ก็แสดง เป็นการแสดง แต่ว่าอิ่มท้องพร้อม <laughs> โอ้ ออกทางเก่าล่ะ จะจื้อ กินแบบบ้านๆเฮากินแซ่บหลาย เอาพี่น้อง คลิปเนี่ย ก็จะเอาไว้ส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้ายังว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บสุดๆเลยทำหุ่ง <laughs> เอาสวัสดีครับผม บรรยากาศทุ่งนาทั้งหลังเอ้ย สระปลาทั้งหลังน้ำเต็มสระปลาเลยฝนตกดีเลยพี่น้อง <laughs> เอาคลิปหน้าจังว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ